ก็จะมาสอนการ เปลี่ยนร่างของ Eevee หรือว่า Eevee นะฮะ สมมติเราอยากได้ธาตุน้ำนะฮะเราต้องเปลี่ยนชื่อเป็น Rainner นะฮะ อยากได้ธาตุสายฟ้า เป็น Sparky ก็จะได้ธาตุสายฟ้าเดี๋ยวผมจะอยากได้ธาตุไฟต้องเปลี่ยนเป็น Pyro นะฮะแป๊บนึงเปลี่ยนให้ดูเลย โอ้ยชิบหาย การจะ evolve ได้ต้องมี candy 25 อันฮะ อ๋อ นะฮะ มา evolve กัน เย้ นี่ครับ มันนี้ได้เป็นธาตุไฟหรือไม่ มาดูกัน ลุ้นลุ้นลุ้น แน่ธาตุไฟครับ ครบ3ธาตุแล้ว สุดยอด เย้ เพิ่มในโปเกเด็ก เพโล ตอนนี้ stat มากสุดผมก็เป็นในตัวเพโลนะฮะ แล้วก็ Rainner แล้วก็ Sparky ฮะ ก็ตามนี้นะครับ อยากได้ไฟก็เปลี่ยนเป็นเพโลอะไรแบบนี้ฮะ อยากได้น้ำเปลี่ยนเป็น Rainner ถ้าสายฟ้าเป็น Sparky โอเคครับ ก็ ขอจบ การถ่ายทำความรู้เล็กๆน้อยๆนี้นะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะ ใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะฮะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรต้องคอยดูกันนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน